สวัสดีค่ะทุกคนคะขอต้อนรับสู่ช่อง The Mad Alice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Identity V นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของไมค์มอร์ตันนั่นเองค่ะ ที่มีชื่อว่างานเลี้ยงปาร์ตี้น้ำชานะคะ หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ Tea Party นี่แหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งขอบอกเลยค่ะ ที่ตัดสินใจสอย skin นี้มาก็นะ บอกเลยค่ะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นนานบ่อย แต่ถามว่าทำไมถึงซื้อมันมา ก็คำตอบง่ายๆเลยค่ะ งานเลี้ยงน้ำชาแมนฮัตเตอร์ชัดๆเลยค่ะเนี่ย มันก็สวยดีจริงๆนะ คือมันอาจจะไม่ได้อลังการมากเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวแล้วเราก็ค่อนข้างจะชอบนะคะ เนี่ย อันนี้คือกดมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ accessory เราก็ซื้อให้เรียบร้อยแล้ว แล้วต่ายน้อยนี่คือแบบมันน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เห็นไหม คือสภาพนางค่อยแลดูเป็นแบบแมทแฮทเทอร์ของจริงมากกว่าตัวของนักมายากลอีกนะ ที่มันมี skin ชื่อว่าแมทแฮทเทอร์มาแล้วอะเอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าเนาะ ไป โอเค ทีนี้ก็ได้ห้องมาแล้วค่ะ นี่ ใส่ชุดเรียบร้อย อะไรเรียบร้อย บอกเลย ตัวนี้ฉันจองเพื่อน อุตส่าห์ได้เป็นแมทแฮทเทอร์ทั้งทีก็เป็นให้คุ้ม เนี่ย ตามชื่อเนี่ย ตาม skin อีก ถึงไม่ได้ชื่อว่า skin แมทแฮทเทอร์ก็เถอะนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาเลยเพื่อน ไม้ให้หมด วันนี้ไม่ต้องออก ไม่ต้องออกได้วันนี้ เรามารีวิว skin เฉยๆ เอาไม้ให้หมดเลยเพื่อน ไม้เลย ใจกันเลยเพื่อน ใจเลย ไม้เลยเพื่อน ไม้ อีกสองคนอะไม้เร็ว อ้าว นายไม่ใจเลยเหรอเพื่อน แต่นี่มันก็แก๊งตันๆเลยนะเนี่ย ดูสิ เอาอีกคนนึงเขียวตามไหมเพื่อน ไม่เหรอ แต่เราก็ชุดน้ำเงินอะเนาะ คนนี้ฟ้า โอเค อย่างน้อยก็คือกันแหละนะ แก๊งตันๆในเวลาออกโรง เอาละไหนๆก็ไหนๆละ รอเวลาให้หน้าจอมาแตะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ หรือไม่อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เจ้าไม้เราออกจากที่นี่ให้ได้ค่ะ แต่มั่นใจอย่างหนึ่งก็คือตูไม่ต้องเปิดประตูหรอก ให้ตันๆที่เหลือมันเปิดประตูแล้วกัน ยกเว้นไม้ที่มันเป็นตันนะ เออช่างเหอะเริ่มมึนละ มาปั่นไฟกันดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเพื่อน อ้าวสวัสดีเพื่อน มีทักทายกันด้วย แปะติ๊กเกอร์ให้ แล้วเขาก็ไปละ แหมมีแปะต่อด้วย น่ารักจังเลย ระหว่างนี้เราก็มาดูท่านางในการปั่นไฟก่อนแล้วกันนะคะ บอกตามตรงนะ รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ค้างคาวมันเล็กไปนิดนึงอะถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะโอเคอยู่ โอ้ skill check แต่เราก็ชอบอยู่นะ skin เนี้ย มันก็สวยดี เอาเดี๋ยวหัวใจเต้น นอตันฝั่งนู้นบอกคู่ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ซึ่งมันเปลี่ยนเป้าหมายต้องมาหาตุ๊แน่นอน มาไหม มาไหม คือมั่นใจว่านี่ไง อันโตนิโอด้วย โอเค ง่ายอยู่แล้วมั้ง มั้งนะ พับไปก่อน เราไม่มีสปริงก็ต้องไอเนี่ยนะ แต่มันมีลูกตา เอาดิ คิดมา ไม่โดนหรอก ใช่ไม่โดน เอาไง เอาไงดีเพื่อน เอาไง เอาไง โอ้ข้าม งั้นฉันก็ข้ามกลับ ข้ามมาข้ามกลับไม่โกงเพื่อน ไปก่อนละ วิ่งก่อนเร็ว แต่อย่างน้อยมองเรื่องในแง่ดีนะคะ ชุดนี้มันก็มีละออให้อยู่นะ เห็นไหมสวยอยู่ ยังตามไหม โอเคตาม ชัดเจน เอาล่ะ ได้เวลาปาบอล วิ่ อุ๊บ โอเค มันพังตรงนี้ไปแล้ว งั้นเราน่าจะต้องเปลี่ยนที่ได้แล้วล่ะค่ะ อุ๊บ โอ้โอไม่นะ คือเข้านี้ก็เข้าไม่ได้อีก เพื่อนอยู่ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยเพื่อน ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย สงสัยต้องเอาแมวเชียร์มาเล่นถึงจะศักดิ์สิทธิ์ มาทางนี้อย่างน้อยๆมองเรื่องง่ายๆดีนะคะ ก็ไม่สนเครื่องเพื่อน แต่ตรงนี้คือโล่งมาก เอาไงดี เอาไงดีชีวิต ปาดีมั้ยเนี่ย แต่มันก็ขี่ได้งั้นไม่เอาดีกว่า โอ้โอ ไม่ไม่ไม่ เอ้ยเดี๋ยวเพื่อน เพื่อนมาช่วยนี่นะ งั้นเราก็ปาสร้างระยะห่างเพิ่มเติมก่อนแล้วกัน โอเค โอ้โห ห้องวีอีกสุดยอด ขอโทษที่เพื่อนที่ฉันดันต้องให้นายมาช่วยนะ เอาไงดีเพื่อน ยังไล่เราต่อไหม เอาต่อไหม โอ้โอ เหมือนจะไม่ต่อแล้วล่ะ ไม่นะ เขาไปไล่ตั้นอีกคนนึงแล้วอะ ไม่นะเพื่อน ฉันขอโทษ แต่ในทางกลับกันก็ขอบคุณมากนะที่มาช่วยเนี่ย เพราะถ้าสมมุติว่าฉันเผลอโดดมา แล้วล่วงตรงนั้นน่ะ ได้ลงวีกันสนุกสนานเลยค่ะ เอาล่ะ สวัสดี ขอฮิวหน่อยสิ ขอบคุณ ช่วยฮิวนาย เดี๋ยว คำถามสำคัญนะ ฉันอยากแปะอย่างนั้นได้บ้างอะนายแปะยังไงอะเพื่อน แปะยังไงอะ โอ้เจ๋ง มา ขอบคุณ ส่งจุ๊บให้ แล้วเขาก็ไปแล้วค่ะ โอ้ ฉันนกหรือไงอะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยมีสติกเกอร์อยู่ โอ้โอ คนที่มาช่วยเราก่อนหน้านี้เขาล่วงไปแล้วอะ เครื่องตรงเรา50แล้ว อีกคนนึงก็72 ส่วนตั้นอีกคนนึงเขาก็ไปเตรียมยื้อให้อยู่ ถ้าเขายื้อไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าให้แทนก็ได้มั้งเนี่ย เพราะว่าเรามีไทยอยู่อะ เพื่อน นายกลับมาปั่นเลย เดี๋ยวฉันไปช่วยแทนดีกว่า อย่างน้อยๆฉันก็ช่วยได้ confirm นะ มีบอลไฟอยู่กลัวอะไรอะ อย่างน้อยๆถ้ามีบอลไฟปาไปปุ๊บ มันใช้ skill ไม่ได้ ต้องมาหลบตีมันอย่างเดียวพอนะ มาดิ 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 ปาข้ามไปก่อน ขอบคุณ ได้ไหมเนี่ย โอเค เอาเฮ้ย มันหลบได้เหรอ เอาไงดี เอาไงดีชีวิต เอาไงดี ขีดไหม ขีดไหม ไม่ขีดตุดึง ช่วยได้อยู่ โอเค บล็อกได้สวย ทีนี้ได้เวลาเผามันไปสักทีหนึ่ง อุ๊บสิโทษทีเพื่อน ฉันกะใช้จู้ถูก แต่ฉันกะใช้ช่วยเพื่อนไม่ถูก คือปาไม่เคยถูกค่ะสักทีนึงเนี่ย เอาขึ้นเดี๋ยวเหรอ ตีเดโอเค เห็นละ บ๊ายบาย แน่จริงไล่เราต่อดิเพื่อน แต่ก็ไม่น่าไปท้าเขาเท่าไหร่นะเพอบอลตุจะหมดแล้วนี่หว่าเหลือแค่ลูกเดียวเอาเพื่อนโทษที เพื่อนหนีไปแล้วเดี๋ยวเรารับไม้จบให้เพราะดูทรงเขาน่าจะแค้นเราแล้วล่ะ ใช่เพื่อนหนี ไม่นะเพื่อนขอบคุณที่มาช่วยแต่ เขาต่อไหมไม่เอาแฮะ เขาน่าจะเอาเราตายอะดังนั้น ซายโยนาระเพื่อนหนีไปซะ หนีไป หลบได้ เฮ้ยเพื่อนยังมาอีกเหรอโอ้โหช่วยกันสุดชีวิตมากเพื่อนหนีไปเถอะหนีไปเดี๋ยวเรายื้อให้ ถึงแม้จะยื้อได้แค่นี้ก็เถอะนะ หนีไปเพื่อนหนีไป ออกสามให้ได้อย่างน้อยๆเราตายแต่ทุกคนออกได้เราก็ชนะเพื่อนไม่ต้องห่วง ถึงแม้ว่า skin สวยจะต้องตายก็เถอะนะ เอ๊ะหรืออีชา skin เหรอฮะ เป็นไปได้แน่เลย เอาละอย่างน้อยๆตอนนี้ก็คิดซะว่ามา นั่งดูท่านั่งเก้าอี้แล้วกันนะที่โดนนั่งอยู่เนี่ย มันก็โอเคอยู่นะ เอาละ เกมนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แต่ไอตัวอ c เซสซอรี่ที่เราอุตส่าห์ซื้อมามันดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยเนาะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไป เป็นโหมด custom แทนแล้วกันนะคะไปปาดูตรงนั้นให้ดีกว่ามันจะได้เห็นชัดๆกัน เนาะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด custom นะคะซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะมาลองปาบอลดูมา ปาไป นี่มันจะมีกระต่ายด้วยนะในความเป็นจริงอะเมื่อกี้เห็นไว้ป่ะไหมเนี่ยนี่มีกระต่ายเนี่ยเอาให้ดูอ c เซสซอรี่สามสีอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ สีฟ้าเป็นบอลดินสีฟ้าใสก็เป็นบอลหิมะสีแดงก็เพลิงค่ะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยก็สวยอยู่นะ ปลาต่อไปเนี่ยมันน่ารักอยู่นะกระต่ายเนี่ย ใครทาสกระต่ายจงซื้อมันซะ แต่ฉันทาสอลิส เนี่ยปาไปเรื่อยๆสวยอยู่สวยอยู่โอเคอยู่นะ อย่างน้อยอ c เซสซอรี่มันโอเคค่ะ ส่วนชุดก็เหมาะกับธีม halloween น่ารักอยู่ เอาละคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself ส่งจุ๊บแปะ